เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำสลัดเด้อจ้ะ อันนี้สลัดผักนะคะ พามาทำสลัดจ้ะ วันนี้กับบ้านจะย่างเด้อจ้ะ นี่ ก็มีแตงกวา มีพริกหยวกนะจ๊ะ มีหัวหอม หอมหัวใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นใบรูโคลาสลัดเนาะค่ะ จะออกหืนๆ หน่อยนึงค่ะ รูโคลาสลัดเนาะจ๊ะ นี่ค่ะ สลัด สลัดผักสดจ้า จ้ะ มะเขือเทศจ้า แล้วก็มีฉันทำอันนี้ด้วยจ้ะ ฉันทำ Kartoffelsalat แต่ว่าฉันใส่ Rotkohl ไปได้นะคะ เพราะว่า Rotkohl มันเหลืออยู่หน่อยนึงค่ะ ก็เลยใส่ Rotkohl ไปได้ จ้ะ นี่นะคะเพื่อนๆ Kartoffelsalat กับ Rotkohl ค่ะ นี่ แล้วก็มีวันนี้ย่างสเต็กไก่เนาะค่ะ ย่างสเต็กไก่กับสเต็กไก่กับ Wurst จ้ะ พี่น้อง นี่ฉันทำเองเด้อจ้ะ แหนมวุ้นเส้นจ้ะ ฉันทำเองเด้อนี่ ไม่มี เหมือนไส้กรอกวุ้นเส้นเลยจ้ะ แต่ไม่ได้ใส่เนาะค่ะ ปั้นเอานะคะ นี่เมื่อวานนี้ฉันทำจ้ะ ไส้กรอกไร้ไส้นะคะ <laughs> เขาเรียกนะจ๊ะ ไส้กรอกไร้ไส้เนาะจ้ะ นี่จ้า ไส้กรอกวุ้นเส้นไร้ไส้ค่ะ เดี๋ยววันหลังฉันจะทำแล้วก็เขียนสูตรให้เด้อจ้ะ หอมมาก เมื่อวานนี้ฉันไปเก็บผักชีกับมาตำใส่นะจ๊ะ สามเกลอค่ะ นี่นะจ๊ะ วันนี้จะย่าง แล้วก็มีข้าวโพดกับข้าวโพด นี่ข้าวโพดอันนี้ข้าวต้มสุกมาแล้วเด้อจ้ะ เราแค่เอาไปย่างเฉยๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูไก่ สเต็กไก่นะจ๊ะ Putersteak นะคะ นี่ นี่ Putersteak แล้วก็มีนี่จ้ะ ไส้กรอก ไส้กรอกเยอรมัน Thüringen Bratwurst ค่ะ Rot Bratwurst นะคะ นี่ อันนี้เขาลดราคาด้วยจ้ะ 30% เพราะว่ามันหมดอายุวันนี้จ้ะ หมดอายุวันนี้นะคะ โอเคเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จะย่าง กินสองคน <laughs> กินสองคนจ้ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ